สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรื่องสยอง 12 ค่ำสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องสยองมีชื่อเรื่องว่าล่องเรือหลอน เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามรับฟังกันเลยครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของป้าแมวที่นำมาถ่ายทอดให้กับคุณคิงได้ฟัง ซึ่งมีคนเล่าให้ป้าแมวฟังอีกทีหนึ่งความเชื่อของชาวเรือมีหลายรูปแบบในกรณีของการว่ายเรือหรือการว่ายหัวเรือนั้น คุณคิงได้เล่าว่า ครั้งหนึ่งเคยมีเพื่อนไปเป็นลูกเรือหาปลาในการออกหาปลาแต่ละครั้ง เพื่อนๆบนเรือมักจะคอยเตือนอยู่เสมอว่า ห้ามมองขึ้นไปบนเสากระโดงเรือตอนกลางคืนนะ เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น แต่ถ้าเป็นกลางวันจะนอนมองยังไงก็ได้ แต่กลางคืนอย่ามอง ไม่งั้นคงไม่กล้าออกเรือหาปลาอีกแน่เลย และได้เตือนอย่างหนึ่งอีกว่า ตอนกลางคืนถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆในห้องเครื่อง ห้ามไปดูเด็ดขาด เพราะตามความเชื่อมันคือเป็นการตรวจหาอะไรต่างๆของแม่ย่านาง หรืออาจจะเป็นคนแก่คนเฒ่าที่เป็นเจ้าของเรือกำลังเดินอยู่ในภายห้องเครื่อง หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือวิญญาณของคนที่อยู่ในห้องเครื่องจักรของเรือที่ดูดเข้าไปปั่นจนเสียชีวิตกำลังเดินวนเวียนอยู่ในที่ของตนเองที่เสียชีวิตอยู่นั่นเอง ครั้งหนึ่ง เรือที่เพื่อนของคุณคิงนั้นได้กำลังออกหาปลาเกิดติดพายุฝนอย่างรุนแรง ท้องฟ้าสีดำปั่นป่วนจนมองไม่เห็นแสงจากพระอาทิตย์เลยแม้แต่น้อยคลื่นลูกยักษ์โหมซัดกระหน่ำเรือครั้งแล้วครั้งเล่า จนเรือจะพลิกคว่ำเข้าไปทุกทีทุกที เพื่อนวิ่งหาธูปเพื่อที่จะเอามาจุดไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆให้คุ้มครอง แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เพราะส่วนมากคนแถบนั้นไม่ใช่คนที่นับถือศาสนาพุทธ จึงเอาบุหรี่มาจุดทั้งหมด 16 มวน แล้วปักไว้บนหัวเรือ พร้อมกับหาถุงพลาสติกมาใส่ครอบไว้ แล้วภาวนาขอให้รอดปลอดภัย พอมองไปที่หัวเรือ ปรากฏว่าเห็นเป็นเงาดำๆลักษณะเหมือนผู้หญิงยืนอยู่บนหัวเรือ ไม่กี่อึดใจต่อมา พายุที่กระโหมหน่ำอยู่นั้น ก็ค่อยๆซาลง ลูกเรือทุกคนต่างออกมานั่งคุกเข่าหันหน้าไปทางหัวเรือแล้วก้มลงกราบกลับมาถึงเรื่องเล่าของคนที่ถ่ายทอดให้กับป้าแมวได้ฟัง ตัวเขาเองเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับเรือมาก่อน ช่วงนั้นเป็นช่วงปิดเทอม คุณลุงของเขาเป็นไต้ก๋งเรือ เขาบอกกับคุณลุงว่า ช่วงนี้ว่างอยากลงออกเรือด้วย อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง คุณลุงก็อนุญาต ก่อนจะลงเรือนั้น คุณลุงได้สอนวิธีการใช้ของต่างๆ ที่ควรจะรู้ จนมีอยู่คืนหนึ่ง เขาได้ยืนมองออกไปที่ท้องทะเลตอนกลางคืน ไปเห็นกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง สีเขียวๆฟ้าๆกำลังลอยเข้ามาที่เรืออย่างช้าๆ เขายืนมองอย่างพินิจรู้สึกว่ามันยิ่งใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ก็เลยรีบไปเรียกคุณลุงให้มาดู คุณลุงเดินมาดูก็ยืนมองอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็หันหลังเดินเข้าไปในห้องบังคับเรือเพื่อหันหัวเรือหนีเจ้าสิ่งนั้น พร้อมกับเดินเครื่องเต็มกำลัง เขาเริ่มรู้สึกแปลกใจว่าทำไมคุณลุงจึงถึงพยายามหนีเจ้าสิ่งนั้นด้วย จนเวลาผ่านไปนานพอสมควร สักพักคุณลุงก็จอดเรือแล้วบ่นออกมาเบาๆว่า สงสัยจะหนีไม่พ้นจริงๆว่ะทำให้เขาเกิดความสงสัยมาก จึงถามคุณลุงว่าทำไมจึงพูดแบบนั้น แล้วมันก็แปลกประหลาดอะไรนักหนากับไอ้ก้อนที่ว่านั้น ที่มันพยายามจะลอยเข้ามาที่เรือ คุณลุงก็บอกให้ลองไปมองดูดีๆ จะเห็นได้ว่ามันลอยทวนน้ำเข้ามาหาเรือเร่งเครื่องหนีมาได้สักระยะแล้ว แต่มันกลับตามเรือมาติดๆ ก็เลยถามคุณลุงว่ามันคืออะไร นี่ดูไม่ออกจริงๆหรอ ว่านั่นมันคือศพ ว่าแล้วก็ให้ลูกน้องลงไปโยงเชือกผูกกับศพเอาไว้ แต่จะไม่ดึงขึ้นเรือมาเด็ดขาด ใช้วิธีการลากตามหลังเรือเอา ลูกน้องคนที่ไปผูกเชือกนั้นขึ้นมาบอกว่า โอ้โห ไต่กง ผมนี่บานเป็นแพเลย ศพขึ้นอืด อืดจริงๆ จนไม่กล้ามองเลย ลูกน้องของคุณลุงก็เป็นคนใจบุญ ขี้สงสารจึงรับอาสาลงไปทำให้ ในขณะที่กำลังลากศพไปได้สักระยะ พายุเริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ จนฝนเทลงมาเหมือนกับฟ้ารั่ว ชนิดที่ว่าเดินเรือไปทางไหนแทบไม่ได้ ไต้กงจึงพยายามมองหาฝั่งที่ใกล้ที่สุด เพราะว่าการอยู่ในดงพายุแบบนี้นานๆ อาจเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆ จึงค่อยๆขยับเรือไปทีละนิด หาเกาะอะไรก็ได้สักเกาะ แล้วนำเรือเข้าไปจอด เพื่อไม่ให้เรืออับปางอยู่กลางทะเล จนไปเห็นเกาะหนึ่งที่อยู่ไกลลิบๆทำให้ทุกคนบนเรือดีใจกันยกใหญ่ที่จะได้ลงเกาะนั่นเอง พอยิ่งขับไปใกล้เข้าไปเรื่อยๆ เห็นคนกลุ่มหนึ่งนั่งล้อมวงสุมไฟกันประมาณ 7-8 คนที่อยู่บนเกาะทำให้ลูกเรือร้องดีใจที่ได้เพื่อนนั่งดื่มนั่งคุยกันในคืนนี้ แต่อยู่ไต่กงรีบหยุดเรือแล้วหันมาบอกทุกคนว่าไม่ต้องลงแล้วละ อ้าวทำไม ทำไมถึงลงไม่ได้ละไต ทุกคนอยู่ในอาการงุนงงจึงถามไตออกไปแบบนั้น พายุก็แรงจะลงไปได้ยังไง ผีทั้งนั้นนั่นน่ะไม่ใช่คนหรอกนะ ไตรู้ได้ยังไง ยังไม่ทันได้เข้าฝั่งเลยซะด้วยซ้ำ พวกมึงดูกันดีๆสิ นี่ประสบการณ์เรือที่น้อยมากเลยนะพวกมึง คนอะไรวะมันนั่งล้อมก่อกองไฟอยู่ใต้พายุแบบนี้ แล้วไฟมันไม่มอดเลยสักนิด ดูกันดีๆสิเว้ย ต่างคนก็ต่างงงคิดว่ามันใช่ผีจริงหรือเปล่าถ้าเป็นผีทำไมถึงมองเห็นชัดขนาดนั้นแต่ไต่ก็ยังยืนยันว่าพวกมันเป็นผีจึงค่อยๆเดินเรือเลาะตามเกาะแห่งนี้ไปเรื่อยๆแต่ไต่จะไม่หยุดจอดเรืออยู่กับที่เป็นอันขาดจนพายุเริ่มสงบลงตัวคนที่เล่านั้นเริ่มลงเรือเป็นครั้งแรกไม่สามารถช่วยอะไรใครได้จึงลงไปหลบอยู่ข้างในจนเผลอหลับไปมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็ตอนกลางดึกเพราะปวดปัสสาวะช่วงนั้นพายุต่างๆได้สงบลงแล้วจึงเดินขึ้นมาข้างบนคิดในใจว่าทุกคนกำลังนั่งดื่มกันอยู่เพราะปกติลูกเรือมักจะนอนเวลาไม่ตรงกัน พันหูได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเหมือนคนกำลังล้อมวงกินข้าวอยู่ในห้องครัวเขาก็เลยเดินแวะไปดูพอเข้าไปถึงห้องครัวก็ชะโงกหน้าเข้าไปดูสิ่งที่เขาเห็นคือผู้หญิงที่ขึ้นอืดอยู่ท้ายเรือกับคนอีกประมาณ 7-8 คนนั่งล้อมวงคดข้าวกินกันอย่างหิวโหยจากนั้นก็ค่อยๆหันขึ้นมามองใบหน้าสีเขียวจับจ้องมาทางเขาแบบตาไม่กระพริบส่วนคนอื่นๆเห็นเป็นลักษณะของคนตัวสีน้ำตาลเข้มทั้งตัวกำลังใช้มือจกข้าวกินใส่ปากเห็นอย่างนั้นถึงกับสลบหงายท้องกันเลยทันที ตื่นมาอีกทีตอนนี้ทุกคนช่วยกันปฐมพยาบาลให้เขาจึงเล่าให้ทุกคนฟังคุณลุงก็งงว่าทำไมวิญญาณเหล่านี้ถึงได้ขึ้นมาบนเรือได้ พอถามกับลูกเรือก็ได้ใจความว่าลูกเรือคนที่ใจบุญที่ลงไปมัดศพเขาเอาธูปดอกหนึ่งมาปักในสำรับอาหารที่เตรียมไว้แล้วบอกกับศพผู้หญิงคนนั้นว่าถ้าหิวก็ขึ้นมากินได้เลยแต่ธูปดอกนั้นมันไม่ได้เชิญแค่วิญญาณดวงเดียวมันกลับเชิญเอาวิญญาณแถวนั้นยกโขยงขึ้นมาบนเรือด้วยและนั่นเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณแอนได้เล่าสู่กันฟัง ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องล่องเรือหลอนยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์แล้วกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องพอแค่นี้ก่อนไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ